มนุษย์จะบำรุงชีวิตด้วยอาหารสิ่งเดียวหามิได้ แต่บำรุงด้วยพระวจนะทุกคำซึ่งออกมาจากพระโอษฐ์ของพระเจ้า
พระคำคือชีวิต
ต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟัง รายการพระคัมภีร์ทางอากาศ
สวัสดีครับ คุณผู้ฟังครับเราอ่านและศึกษาในพระธรรมสดุดีนะครับเมื่อตอนที่แล้วก็พูดถึงคำนำ สดุดีบทที่หนึ่งร้อยสาม ตั้งแต่สดุดีบทที่หนึ่งร้อยหนึ่งถึงหนึ่งร้อยหก นะครับจัดอยู่ในกลุ่มเดียวกัน เป็นสดุดีของดาวิด และเป็นการพยากรณ์ บทที่หนึ่งร้อยสามหัวเรื่องหลักคือ สดุดีที่ยิ่งใหญ่ของการสรรเสริญความรักมั่นคงอันอ่อนโยนของพระเจ้า บทนี้เริ่มนะครับก็ต้อง มีการขับร้องเดี่ยวแล้วก็จบลงด้วยการสรรเสริญของจักรวาลทั้งหมด และก็แบ่งออกได้นะครับเป็นสี่ส่วน คือคำแนะนำสำหรับปัจจุบัน คำแถลงการเกี่ยวกับพระเยโฮวาห์ คำแถลงการเกี่ยวกับมนุษย์และคำประกาศสำหรับอนาคต ส่วนแรกครับคือคำแนะนำสำหรับปัจจุบัน เริ่มต้นด้วยคำแนะนำสำหรับปัจจุบัน สังเกตว่า มีความเป็นส่วนตัวอย่างมากครับข้อหนึ่งข้อสองครับ จิตใจของข้าเอ๋ยจงถวายสาธุการแด่พระเจ้า และทั้งสิ้นที่อยู่ภายในข้าจงถวายสาธุการแด่พระนามบริสุทธิ์ของพระองค์ จิตใจของข้าเอ๋ยจงถวายสาธุการแด่พระเจ้า และอย่าลืมพระราชกิจอันมีพระคุณทั้งสิ้นของพระองค์ มีสองครั้งที่บอกให้เราสาธุการแด่พระเจ้าครับสองครั้งในสองข้อแรกนี้ครับ นี่เป็นสดุดีที่เข้ามาถึงชีวิตประจำวันของเรา เปิดเผยบางสิ่งนะต่อหัวใจของเรา พระคัมภีร์ฉบับหนึ่งแปลว่าจิตใจของข้าเอ๋ยจงถวายสาธุการแด่พระเจ้าและทั้งสิ้นที่อยู่ลึกที่สุดภายในข้าจงถวายสาธุการแด่พระนามบริสุทธิ์ของพระองค์บทนี้บอกให้เรา สรรเสริญและถวายเกียรติแด่พระเจ้า เมื่อผมอ่านบทนี้ ผมยอมรับผมยอมรับว่า ผมไม่ได้ ไม่ได้ทำอย่างที่ควรจะทำแม้จะพยายามอย่างดีที่สุดนะครับจิตวิญญาณแสวงหาพระเจ้า แต่ยังไม่ใช่อย่างที่ควร ต้องติดป้ายเตือนนะครับทุกวันนี้ มีอันตราย ในการไปคริสตจักรถ้าทำตามพิธี แล้วก็ มีคำพูดที่ไพเราะ คือไปไปมามาก็ เป็นพิธีกรรมนะครับแต่ การเกิดผลที่ออกมาเป็นการกระทำนะครับ ไม่มี นี่เป็นสิ่งที่พระเจ้าเตือนประชากรของพระองค์นะครับ ในพระธรรมอิสยาห์บทที่ ยี่สิบเก้า ข้อ สิบสาม บอกว่าและองค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่าเพราะชนชาตินี้เข้ามาใกล้ด้วยปากของเขาและให้เกียรติเราด้วยริมฝีปากของเขาแต่เขาให้จิตใจของเขาห่างไกลจากเรา เขายำเกรงเราเพียงแต่เหมือนเป็นบัญญัติของมนุษย์ที่ท่องจำกันมามันเป็นการนมัสการแต่ปากเท่านั้น ไม่มีการยอมทำตามพระคำของพระเจ้า และการเรียกร้องของพระองค์พวกเขาเพียงแต่ทำตามคำสอนของมนุษย์ เราเห็นสิ่งนี้ในศาสนายิวและก็ศาสนาของชาวโรมันในสมัยคริสตจักรนะครับ เป็นการง่ายที่คริสตชนเนี่ยจะใช้ นิ้วชี้ใส่คนอื่นแล้วว่าศาสนาของเขาไร้ฤทธิเดชเพียงไร แต่ว่าคริสตจักร และการนมัสการส่วนตัว ของเราเองนะครับเป็นยังไงบ้าง ขอเพียงให้คำสรรเสริญนะครับของผมบริสุทธิ์ และก็ออกมาจากส่วนลึกในใจเท่านั้น นั่นคือสิ่งที่ผมรอคอยและหวังว่า ท่าน ท่านทุกคนก็รอคอยเช่นกัน มีการอธิษฐานมีพิธีกรรมมากมายในโบสถ์ ถ้าเราเพียงแต่ไป ไปโบสถ์แล้วก็พูดความจริงเหล่านี้เท่านั้นนะครับ เรา นมัสการแต่ปากแต่จิตใจของเราอยู่ห่างไกลพระเจ้า บทนี้ก็บอกถึงว่าทั้งสิ้นที่อยู่ภายในข้าจงถวายสาธุการแด่พระนามบริสุทธิ์ของพระองค์ เนื้อหนังทำอย่างนี้ไม่ได้ครับ คุยมาถึงตอนนี้ก็สารภาพซะเลย ผมไม่สามารถนมัสการพระเจ้าอย่างที่ผมต้องการได้ครับทำไมครับ เพราะว่า ตามกำลัง สุดกำลังของผมนะครับ ก็ไม่สามารถทำได้ แต่ โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในใจเรา โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าเท่านั้นครับ ที่ท่านและผมสามารถที่จะนมัสการพระเจ้า ด้วยจิตวิญญาณและความจริงครับ อย่าให้เราลืมนะครับ และอย่าลืมพระราชกิจอันมีพระคุณทั้งสิ้นของพระองค์ พระเจ้าดีต่อเราอย่างมากมาย เมื่อมองย้อนกลับไป ในอดีตหรือช่วงเวลาที่ผ่านมา มองย้อนกลับไปนะครับเราจะเห็นถึงความดีของพระเจ้าหรือว่าพระพรต่างๆ พระคุณ ที่มีกับเรานะเห็นอย่างชัดเจน ต่อไปก็เป็นส่วนของคำแถลง คำแถลงการเกี่ยวกับพระเยโฮวาห์ข้อสาม ผู้ทรงอภัยความบาปผิดทั้งสิ้นของท่าน ผู้ทรงรักษาโรคทั้งสิ้นของท่าน ผมคิดว่าข้อสามนี้นะครับบอกถึงยุคของแผ่นดินของพระเจ้าหลายคนก็อาจจะไม่เห็นด้วยครับ และผมก็บอกอีกนะครับ ข้อนี้บอกถึงโรคฝ่ายร่างกายและฝ่ายวิญญาณด้วย พระเจ้าสำแดงอย่างชัดเจนว่าพระองค์ทำสิ่งใด จะทำสิ่งใด ในแผ่นดินของพระเจ้านะครับในพระธรรมอิสยาห์บทที่สามสิบสามข้อยี่สิบสี่ครับบอกว่า ไม่มีชาวเมืองคนใดจะกล่าวว่าข้าป่วยอยู่ ประชาชนผู้อาศัยอยู่ที่นั่นจะได้รับอภัยความบาปผิดของเขา ไม่มีการหายโรคจนกว่าความบาปจะถูกยกโทษหมดแล้ว โรคภัย เป็นผลของความบาปและก่อนที่จะมีการรักษาโรค ปัญหาของความบาปต้องถูกจัดการก่อน ใจป่วยก็ทำให้กายป่วย ใจกับกายเนี่ยเกี่ยวเนื่องกัน ปัญหาของความบาปอยู่ในใจ ต้องถูกจัดการก่อน นึกถึงเมื่อ เกือบ สองพัน ปีนะครับ สมัยที่พระเยซูคริสต์ดำเนินอยู่ในโลกนี้พระองค์ถูกจับกุม ถูกทหารโรมันจับเพราะว่าความผิดของเรา พระองค์ทรงฟื้นขึ้นมาจาก ความตายครับเพื่อความชอบธรรมของเราเราจะได้รับการยกโทษบาปเมื่อเราได้ถูกทำให้เป็นคนชอบธรรมโดยความเชื่อครับ ในพระธรรมหนึ่งเปโตรบทที่สองข้อยี่สิบสี่นะครับเราพบว่านะครับ พระองค์เองได้ทรงรับ แบกบาปของเราไว้ในพระกายของพระองค์ที่ต้นไม้นั้นคือกางเขนเพื่อเราจะเพื่อเราเพื่อว่าเราทั้งหลายจะได้ตายจากบาปได้และดำเนินชีวิตตามคลองธรรมด้วยบาดแผลของพระองค์ ท่านทั้งหลายจึงได้รับการรักษาให้หาย ท่านทั้งหลายจึงได้รับการรักษาให้หายหายนี่หายจากอะไรครับหายจากบาป นั่นคือสิ่งที่สำคัญครับ ข้อสี่ ผู้ทรงไถ่ชีวิตของท่านมาจากปากแดนผู้ตาย ผู้ทรงสวมความรักมั่นคงและพระกรุณาให้ท่าน เราต้องยอมรับว่านะครับ ผู้รับใช้ของพระเจ้าที่พระเจ้าเลือกไว้มากมาย ป่วย และมีความทุกข์ และก็ไม่ได้รับการรักษาด้วย ดูในพระคัมภีร์นะครับใน พันธสัญญาใหม่เนี่ย ท่านเปาโลหรือว่าอัครทูตเปาโลก็เป็นคนหนึ่งครับ อาจารย์เปาโลมีหนามอยู่ที่ตัวผู้เชี่ยวชาญพระคัมภีร์นะครับบอกว่าอาจจะเป็นเป็นเรื่องปัญหาของสายตา ถ้ามีใครที่จะอ้างสิทธิ์เพื่อการรักษาโรคนะครับผมคิดว่าอาจารย์เปาโลเนี่ยอ้างได้เลย แล้วก็ยังมีอีกหลายคนในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาครับ มีคนที่ทำงานของพระเจ้านะครับตาบอด ก็ยังตาบอดตลอดชีวิต อาจจะมีบางคนบอกว่าที่เขาเป็นอย่างนั้นนะเพราะว่าเขามีความบาปลับๆมั้งนะฮะ จึงไม่ได้หายจากการเจ็บป่วย ก็แล้วแต่นะครับ เป็นการอัศจรรย์ที่ได้รับการรักษาแต่นั่นไม่ใช่แผนการของพระเจ้าเสมอไปครับจงเข้าใจสิ่งหนึ่ง ผู้รับใช้ที่พระเจ้าทรงเลือกไว้บางคนไม่ได้รับการรักษาโรคครับก็ยังมีปัญหาเรื่องการเจ็บป่วยอยู่ ข้อห้าครับผู้ทรงให้ท่านอิ่มด้วยของดีตลอดชีวิตของท่านวัยหนุ่มของท่านจึงกลับคืนมาใหม่อย่างวัยนกอินทรี สิ่งนี้จะเกิดขึ้นในยุคพันปี ผมก็จะมีร่างกายใหม่ครับที่น่าจะดูดีกว่าตอนนี้ จะดีกว่ายังไงก็ไม่รู้ครับและท่านก็ก็เหมือนกันนะครับ ในยุคพันปีข้างหน้า เราจะมีกายใหม่ ข้อหกข้อเจ็ดพระเจ้าทรงประกอบการแก้แทนและการยุติธรรมให้แก่บรรดาผู้ที่ถูกบีบบังคับ พระองค์ทรงสำแดงวิธีการของพระองค์แก่โมเสส พระราชกิจของพระองค์แก่ประชาชนอิสราเอล พระเจ้าสำแดงวิธีการของพระองค์แก่โมเสส แต่คนอิสราเอลเห็นแต่การอัศจรรย์เท่านั้น พวกเขาไม่ได้ไม่เข้าใจนัก มีหลายคนที่เหมือนกับคนอิสราเอลนะครับ ยอมรับความจริงบางอย่าง แต่ไม่ทำตามวิธีการของพระเจ้า ข้อแปดพระเจ้าทรงพระกรุณาและมีพระคุณ ทรงกิ้วช้าและอุดมด้วยความรักมั่นคง พระเจ้าทรงพระกรุณาและมีพระคุณ ทรงกริ้วช้าและมีและอุดมด้วยความรักมั่นคง สิ่งที่สิ่งที่เราต้องการเหนืออื่นใดในวันนี้ตอนนี้ครับ ผมคิดว่าคือ พระกรุณาของพระเจ้า ต่อไปก็เป็นตอน คำแถลงการเกี่ยวกับมนุษย์ครับข้อเก้าข้อสิบ พระองค์จะไม่ทรงปรับปรำเสมอหรือทรงกริ้วอยู่เป็นนิจ พระองค์มิได้ทรงกระทำต่อเราตามเรื่องบาปของเราหรือทรงสนองตามบาปผิดของเรา ถ้าพระเจ้า กระทำต่อเราตามความบาปของเราครับ ผมว่าไม่มี แม้สักคนที่ได้รับความรอด ข้อสิบเอ็ดเพราะว่าฟ้าสวรรค์สูงเหนือแผ่นดินเท่าใดความรักมั่นคงของพระองค์ที่มีต่อบรรดาคนที่เกรงกลัวพระองค์ก็ใหญ่ยิ่งเท่านั้นเราต้องการความรักมั่นคงของพระเจ้าอย่างแท้จริงครับ ข้อสิบสอง ตะวันออกไกลจากตะวันตกเท่าใด พระองค์ทรงปลดการละเมิดของเราจากเราไปไกลเท่านั้น ผู้เขียนไม่ได้เขียนว่าเหนือไกลจากใต้เท่านั้นครับ มันเป็นระยะที่ไกลมากแต่เมื่อเราเริ่มต้นจากตะวันออกไปยังตะวันตกมันไม่มีที่สิ้นสุด เมื่อเราเริ่มจากไปตะวันตก ต้องไปตะวันตกเรื่อยๆครับเมื่อไปทางเหนือ ในที่สุดก็จะไปทาง ใต้แต่เมื่อไปทางตะวันตกก็จะไม่หยุดไปทางตะวันตกมันจะไปเรื่อยๆครับ นั่นคือระยะทางที่พระเจ้าทรงปลดการละเมิดของเรา ข้อสิบสองนี้ลึกซึ้งครับต่อไปข้อสิบสาม บิดาสงสารบุตรของตนฉันใดพระเจ้าทรงสงสารบรรดาคนที่ยำเกรงพระองค์ฉันนั้น บิดาสงสารบุตรของตนฉันใดพระเจ้า ทรงสงสารบรรดา คนที่ยำเกรงครับคนที่ยำเกรงพระองค์ฉันนั้นพระเจ้าดีต่อเรา ขอให้เราได้สำนึกนะครับ อย่าเหมือนกับไม่รับรู้สิ่งเหล่านี้ ข้อสิบสี่ครับเพราะพระองค์ทรงทราบโครงร่างของเขาอาของเรา พระองค์ทรงระลึกว่าเราเป็นแต่ผงคลี เพราะพระองค์ทรงทราบโครงร่างของเราพระองค์ทรงระลึกว่าเราเป็นแต่ผงคลี ผู้เชี่ยวชาญพระคัมภีร์ท่านหนึ่งครับคือดอกเตอร์จอร์จ จอร์จกิลบอกว่าพระเจ้าทรงระลึกว่าเราเป็นแต่ผงคลีแต่เราลืม แต่เมื่อผงคลีติดอยู่กับตัวเองมันก็เป็นโคลน ข้อสิบหก ส่วนมนุษย์นั้นวันเวลาวันเวลาของเขาเหมือนหญ้าเขาเจริญขึ้นเหมือนดอกไม้ในทุ่งนา เพราะลมพัดผ่านไปมันก็สูญเสียและสถานที่ของมันไม่รู้จักมันอีก นี่ก็ พูดความจริงนะครับคนเราเนี่ยอยู่ไม่นาน เรามีชีวิตอยู่ชั่วเวลาหนึ่งครับ เตือนตัวเองดีครับ ทราบไหมครับพระเจ้าพยายามบอกอะไรกับเรา เมื่ออายุมากขึ้น พระเจ้าบอกอะไร พระเจ้าบอกนะครับคือตอนหนุ่มเนี่ยวัยฉกรรจ์ก็แข็งแรงก็อาจจะไม่คิดถึง คิดว่าอยู่นานนะครับแต่เมื่อเราอายุมากขึ้นพระเจ้าบอก คือสภาพร่างกายเนี่ยมันไม่เหมือนเดิม ผมก็ขาวขึ้น กล้ามเนื้อที่เคย เต่งตึงนะครับก็เหี่ยวลงพระเจ้าบอกนะครับบอกว่าเจ้าจะอยู่ในโลกอีกไม่นาน เมื่ออายุมากขึ้นปัญหาของผู้สูงอายุคือกระดูกอาจจะลุกขึ้นไม่สะดวกในตอนเช้า นั่นก็เป็นการเตือนจากพระเจ้า บอกว่าเจ้าจะอยู่บนโลกนี้อีกไม่นาน เมื่อรู้อย่างนี้ครับ มีอะไรที่ต้องแก้ไขให้ดีขึ้นก็รีบทำซะ ต่อไปครับเป็นตอน การประกาศเกี่ยวกับอนาคตในข้อสิบเจ็ด แต่ความรักมั่นคงของพระเจ้านั้นดำรงอยู่ตั้งแต่นิรันดร์กาลถึงนิรันดร์กาลต่อผู้ที่ยำเกรงพระองค์และความชอบธรรมของพระองค์ต่อหลานเหลน เป็นการอัศจรรย์เมื่อมองไปในอนาคตและรู้ว่าพระเจ้าคงความรักมั่นคงต่อเราอยู่เสมอ ความรักของคนนี่ขึ้นขึ้นลงลง ขึ้นกับอารมณ์ขึ้นกับสถานที่ สิ่งแวดล้อมนะ อาจจะทำให้เคยรักกันมากก็เปลี่ยนไป แต่สำหรับพระเจ้านั้นนะครับ ในที่นี้บอกตั้งแต่นิรันดร์กาลถึงนิรันดร์กาล ต่อผู้ที่ยำเกรงพระองค์ ความรักของพระองค์นั้นมั่นคงต่อเราเสมอครับ ต่อไปก็เป็น ข้อยี่สิบสองครับพระราชกิจทั้งสิ้นของพระองค์ จงถวายสาธุการแด่พระเจ้าในทุกสถานที่ที่พระองค์ทรงครอบครองอยู่จิตใจของข้าเอ๋ยจงถวายสาธุการแด่พระเจ้า ในทุกสถานที่ครับ เมื่อสิ่งที่ทรงสร้างทุกสิ่งจะสาธุการแด่พระเจ้านั้นเป็นเวลาแห่งสง่าราศีครับ ผู้เชี่ยวชาญท่านหนึ่งคือดอกเตอร์เกเบเลียนบอกว่านี่เป็นการนมัสการของจักรวาลการสรรเสริญพระเจ้าอันยิ่งใหญ่จะพัดไปในโลกจะพัดผ่านสวรรค์และจะลงมาและขึ้นไป เมื่อทุกสิ่งที่ทรงสร้างร่วมกันเมื่อทุกสิ่งที่มีลมหายใจจะร้องว่าสรรเสริญพระเจ้าครับ แต่ในตอนนี้ครับอย่าให้เราลืมที่จะ ที่จะอะไรครับ สาธุการจิตใจของข้าเอ๋ยจงถวายสาธุการแด่พระเจ้าครับ จิตใจของข้าเอ๋ยจงถวายสาธุการแด่พระเจ้า ต่อไปครับก็เป็นพระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสี่ หัวข้อในพระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าทรงดูแลสิ่งที่ได้ทรงสร้าง หัวเรื่องหลักคือสาธุการแด่พระเจ้าแห่งการทรงสร้างหัวเรื่องหลักคือสาธุการแด่พระเจ้าแห่งการทรงสร้าง บทนี้เป็น สดุดีของธรรมชาติ หรือสาธุการแด่พระเจ้าแห่งการทรงสร้างเริ่มต้นที่ข้อหนึ่ง จิตใจของข้าเอ๋ยจงถวายสาธุการแด่พระองค์ข้าแต่พระเจ้าของข้าพระองค์พระองค์ใหญ่ยิ่งนักพระองค์ทรงเกียรติและความสูงส่งเป็นฉลองพระองค์ บทนี้บอกถึงพระเจ้าแห่งการทรงสร้าง เป็นเพลงนมัสการต่อพระเจ้าในธรรมชาติเพราะว่าพระองค์ทรงเป็นพระผู้สร้าง ทุกวันนี้เรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องสำคัญนะครับเพราะว่าคนก็ทำลายสิ่งแวดล้อม อาจจะไม่เห็นคุณค่าครับจนเมื่อสิ่งแวดล้อมเสียหายไปแล้วก็มีการนึกขึ้นมาก็ดีครับที่จะ ให้สิ่งแวดล้อมนั้น มีคุณค่าต่อไม่ทำลายต่อไปครับ ข้อสอง ผู้ทรงคลุมพระองค์ด้วยแสงสว่างดุจดังฉลองพระองค์ผู้ทรงขึงฟ้าสวรรค์ออกดังขึงม่าน ในพระธรรมปฐมกาลเกี่ยวกับการสร้างของพระเจ้านะครับในวันแรกของการสร้างพระเจ้าบอก จงเกิดความสว่างและความสว่างก็เกิดขึ้น ปฐมกาลบทที่หนึ่งข้อสามถึงข้อห้า ในวันที่สองของการทรงสร้างก็เป็นภาพของคำเหล่านี้ครับผู้ทรงขึงฟ้าสวรรค์ออกดังขึงม่าน เหมือนกับที่เขาขึงสายเต็นท์ ในช่วงที่เขียนบทนี้นะครับ นักเดินทางอย่างกองคาราวานอูฐเนี่ยจะไปถึงที่หยุดพักสำหรับกลางคืนเขาก็จะขึงเต็นท์ของพวกเขานะครับ นี่เป็นวิธีที่พระเจ้าทรงขึงฟ้าสวรรค์ เมื่อพระองค์ทำอย่างนั้น พระองค์ก็ทรงวางชั้นน้ำไว้ข้างบน บางทีมันก็ตกมาอย่างรวดเร็วเป็นนึกถึงฝนนะครับและเมฆก็เป็นราชรถของพระองค์ รายการพระคัมภีร์ทางอากาศ จัดเสนอโดยผู้ประกาศข่าวประเสริฐครับและยินดี เต็มใจโดยไม่มีเงื่อนไขครับส่งมอบรายการวิทยุให้ฟรีครับเขียนจดหมายรับได้ที่พระคัมภีร์ทางอากาศตู้ปนยี่สิบสี่พระโขนงกรุงเทพหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์สำหรับวันนี้ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพร สวัสดีครับ
องค์พระเจ้า เป็นที่คุ้มภัย ความยิ่งใหญ่ อยู่ ในพระหัตถ์ พระองค์ เมื่อพายุพัดมาท้องฟ้า คำราม ข้าอยู่เหนือคลื่นลมโดยน้ำพระองค์ พระบิดาจะทรงอุ้มชู ดูแล ข้าจะนิ่งอยู่ไว้ใจ พระองค์ ดวงใจ นั้นสงบ ในพระคริสต์องค์เดียว โดยฤทธา ข้าจึงไว้วางใจ พระองค์ เมื่อพายุพัดมาท้องฟ้า คำราม ข้าอยู่เหนือคลื่นลมโดยน้ำพระองค์ พระบิดาจะทรงอุ้มชู ดูแล ข้าจะนิ่งอยู่ไว้ใจ พระองค์
ดวงใจ นั้น สงบ ในพระคริสต์องค์เดียว
โดยฤทธา ข้าจึงไว้วางใจ พระองค์ เมื่อพายุพัดมาท้องฟ้า คำราม ข้าอยู่เหนือคลื่นลมโดยน้ำพระองค์ พระบิดาจะทรงอุ้มชูดูแล ข้าจะนิ่งอยู่ไว้ใจ พระอ งค์